ไปครับมังกรครับครั้งที่หนึ่งครับผม ติดแขนนะ อ้าวยังสวยยังล้มอยู่ยังล้มอยู่ เอาครับครั้งที่สองครับต้องปล่อยลงตรงนี้นะ โอ้โหเดินครั้งแรกไม่พอยับแล้วยับแล้วกูเริ่มยับแล้วไอสัตว์เดินครั้งแรกไม่พอนะครั้งสองปล่อยแม่นแล้วนะกะเอาลงเฉียดท้องแล้วดึงมาไกลๆนะครั้งที่สามครับ ลงสวยอยู่แต่ห่างไปนิดนึงนะ เอาเว้ย ครั้งที่สามครับผมแต่กูว่าเปิดเพลงกันเลยดีกว่านะข้ามาแบบนี้แล้วอะ
ยิ้มก็หน้ากลมชมงามชมตาตาบังโพธิคนจริง ยิ้มนี้เสน่ห์แก้ขึ้นมองขึ้นชมกันได้สวยปานสิง ลูกสองเสียหน้าตางามจริงๆนะเบียดติบสาวบางโพ
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์พ่อ สัตว์เอ้ยไปแม่ง เสียลมไม่หมายเลยไอ้เหี้ย เอ้าไอ้สัตว์มันเหี้ยอะไรอีก อะไรของมึงเฮ้ยพวกคนเป่าก็ตกแล้วตกเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไป สัตว์ขวาจะลง คอยยังช่วยหน่อย5 ทีก็ยังอยู่ในงบนะ ไปลุย ลุยต่อเลยอย่าได้อายครับรอบนี้ไม่ลงโกนหัวทิ้งได้เลยครับ ไปครับครั้งที่หนึ่งครับ ถูกกล้องวาร์ป อ่ะโอเคยังล้มอยู่ครับทีกล้องวาร์ปไปนิดนึงนะครั้งที่สองครับ ลงห่างไปนิดนึง เอาเว้ยครั้งที่สองแล้วเว้ย ครั้งที่สามครับผมเก็บของครับเก็บของเปล่าเปิดเพลงแม่งเลยสัตว์
ยิ้มก็หน้ากลมชมงามชมตาตาบังโพธิคนจริง
วัดกันไป
ยิ้มนี้เสน่ห์แก้ขึ้นมองขึ้นชมกันได้สวยปานสิง ลูกสองเสียหน้าตางามจริงๆนะเบียดติบสาวบางโพ
ไอ้สัตว์ เป็นเหี้ยอะไรของมึง เหี้ย กูเปิดเพลงอะไรแม่งสวยอีกนี่ทุกทีเลยทำไมสาวทีจบๆสวยๆไม่ได้วะ ไม่ได้ดีใจ ที่จริงมันต้อง3 ทีอ่ะนี่มาเกินไปทีนึงก็ กดเพลงไปงั้นน่ะ